ครับ เริ่มจากคำถามของ ญาติธรรมที่นี่นะครับหลวงตา ก็บอกว่าหนูชอบเดินไปนั่งเล่นในป่าไผ่ คือลมพัดเย็นสบายดีเจ้าค่ะ หนูก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆ นกก็บินมาเต็มเลย หนูก็สวดไปเรื่อยๆ ได้ยินเสียงตัวเองสวดไพเราะมากๆ ก็เลยลองหลับตาสวดดู อยู่ๆก็มีความรู้สึกว่าเห็นเหมือนกินรีเนี่ยมาไล่ลำให้ดู และหนูก็โยกตัวตามแบบนี้ หนูเพลินมากๆเลยเจ้าค่ะ ไปขอถามว่าหนูทำแบบนี้ถูกต้องไหม
ก็ดี
เพราะว่าหนูไม่ชอบนั่งสวดเนี่ยครับ
ก็ดีนะ มีคนมาไล่ลำ จิตไม่ไปไหนแล้ว จิตอยู่กับบทสวด
ครับ
ทำยังไงก็ให้มันอยู่ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันไปทางนอกกันแล้วกัน
ครับ
ไม่ใช่นอกโลกเนาะ ข้างนอกนั่นนะ อยู่ข้างในเนี่ย ที่นี่ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าเราสวดจริงๆนะ ดึกๆกล้าสวดไหมล่ะเดินไปเดินมานะ ท่านอาจจะมีพรรคพวกเดินตามก็ได้ วิญญาณแถวเนี้ย
ครับ
ภพภูมิภูมิซ้อนภูมิแถวเนี้ย
คือไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนทำยังไงก็ได้ให้สวดและเพลิน
ถ้ามันดิ้นดิ้น
ครับ
มากๆก็ เดินออกไปในที่น่ากลัวนะ มันจะเปลี่ยนขึ้น เพราะมันกลัว
อืม ครับ
ความกลัวเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะ ยิ่งตรงไหนน่ากลัวยิ่งต้องเดินไปสวดมนต์ไปด้วยแผ่ไปด้วย ถ้ามันคิดถึงโน่นนี่นั่นไปดีไหมอย่าอยู่ดียังไงอะไร รีบเดินออกไปนะ สวดมนต์ไปเดินออกไปเดินไปเดินข้างบนนะเดินเดินไปข้างล่างก็ได้ รับรองมันจะวิเวก ได้ยินแหละ
ครับ
ตีหนึ่งตีสองเนี่ย
อืม
หรือไม่ก็ ลุกขึ้นมานี่เขาก็นอนกันหมดแล้วล่ะ ท่านก็จะได้ยินเสียงโกนมั่งเสียงจุ๊บจับจิบจับอะไรมั่งถ้าคนเยอะๆก็
อืม ครับ คนที่เป็นคู่กันนะครับหลวงตาแล้วเขามีอารมณ์เป็นพรหมหมายถึงว่าที่เขาอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องเสพนี่คือความสุขเขามีโดยที่ไม่ต้องเสพเลยครับ
ถ้าเข้าใจพรหมเนี่ย ก็จะรู้ถ้าไม่เข้าใจไม่รู้หรอก
ครับ
หลวงพ่อกัจจปะกับนางภัทรา สวยทั้งคู่นะ รวยด้วยนะในครั้งพุทธกาลโน้น
อืม ครับ
เขาอธิษฐาน เป็นสาวกพุทธเจ้าไหม เป็นผู้มี อะไรนะธุดงควัตร
อืม
ถือธุดงควัตร13
ครับ
ปรารถนาเป็นผู้เลิศเรื่องของธุดงค์ไง พ่อกัสสปะ เกิดพลเมืองเป็นเศรษฐีคนละเมืองนั่นนะ มาแต่งงานกันก็ไม่ได้นอนด้วยกันนอนด้วยกันนะ
ครับ
แต่ไม่ได้ทำอะไร
อืม
พอพระพุทธเจ้าเกิดเขาก็ ออกบวชสละสมบัติทั้งหมด ให้คนแถวนั้นนะ ให้ลูกน้องนะ เขาก็เดินไปเดินตามก้นกันไปแล้วพอถึงสามแยกเขาก็แยกกัน เมียไปข้างผัวไปข้างหนึ่ง ผัวไปเจอพระพุทธเจ้าก่อน
ครับ
ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไป
โอ้
ถือธุดงควัตรพระพุทธเจ้ารู้สึกจะเปลี่ยนจีวรให้นะ จีวรท่านนะเปลี่ยนจีวร ท่านก็เลยห่มจีวรอันนั้น ตลอดชีวิต คือปะเรื่อยๆไง บังสุกุลจีวรเป็นวัดเนี่ยบังสุกุลผ้า แล้วก็มาย้อมมาปะ <coughs> ท่านไม่เข้าบ้าน ขนาด เงาบ้านเนี่ยท่านยังไม่ผ่านนะท่านยังหลีก เป็นผู้มี ธุดงควัตรเป็นเลิศไง
ครับ
ตอนที่พระพุทธเจ้านิพพานเนี่ย ปรินิพพานเลยท่านเนี่ย มาช้าต้องรอองค์นี้ <laughs> ประมาณนั้นแหละ
ครับ
ไอ้ที่พูดนี่พิสูจน์ได้อยู่นะ
พิสูจน์ได้
สมัยอยู่กับหลวงปู่เนี่ย เวลาพูดเนี่ยมันจะเป็นภาพ ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยถ้าฝึกดีๆนะ เวลาเขาคุยอะไรมันเป็นภาพนะทุก
ครับ
เราจับท่านบ่อยๆมองภาพท่านบ่อยๆแล้วก็ นึกถึงท่านแล้วมีความรู้สึก นึกแล้วมีความรู้สึกนะ เรื่อยๆเนี่ย เวลาเรานึกอะไรมันจะเป็นอย่างนั้น เวลาเขาคุยกันนะ ภาพมันจะเกิดขึ้นนะ คือความรู้สึกจะเกิดขึ้นเอ้ยเขาโกหกกันเนี่ย โกหกกันไปโกหกมาเอ้ยเขาไปแล้วไม่ปลอดภัยเป็นความรู้สึกนะ แต่ต้องจับท่านนะ ต้องอยู่กับท่าน คนที่จับท่านเนี่ยหลายคนที่หลวงตาแนะนำเนี่ย เขามองเขารู้เลยนะ
ครับ
มองรู้เลยตาเห็นรูปจิตสัมผัสด้วยนามธรรม คือความรู้สึกมันไม่ใช่ภาพแต่บางคนก็เป็นภาพ ก็เหมือนตู้ถามว่า ลูกผมจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็จะเห็นรูป รู้สึกเลยลูก ต้องไปโน่นต้องไปนี่อะไรประมาณนี้เราก็ตอบไปเลย
อื
ไม่หลับตา
ม ครับ
เพราะนั้นการ สวดมนต์ในศาลหลวงพ่อเนี่ยเขาจะไม่หลับตา เมื่อก่อนก็มีคนหลับตา เวลาถามก็ต้องหลับตา ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราลืมตาสวดเวลาใครถามละ มันก็จะเป็นความรู้สึก ภาพซ้อนขึ้น เราก็ตอบไปเลยไง
ครับ ไวกว่านะครับไม่ต้องหลับ
ถูก ถูกฮะ นี่ก็อยากให้เข้าใจแล้วพวกที่ ฟังในเว็บเนี่ย ไม่เข้าใจหลวงปู่ ไม่เข้าใจหลวงพ่อนะลำบากนะ
<laughs> ครับ
ฝึกไม่ได้ไง เพราะไม่มีความเชื่อไง
ฝึกแต่ไม่เข้าใจฝึกแต่ไม่มีความเชื่อ
ถูก
ครับ
ต้องมองภาพท่านบ่อยๆนึกถึงท่านบ่อยๆนึกจนมีความรู้สึกอะนึกจนภาพท่านเคลื่อนไหวอะ
อืม
ภาพท่านเคลื่อนไม่เคลื่อนไหวหรอกแต่ความรู้สึก คือนามธรรมมันเคลื่อน
ครับ
รูปธรรมกับนามธรรม โอ้สนุกนะจุ เวลาเราอยากแผ่ให้ใครโน่นนี่นั่น ทั้งวิญญาณทั้งมนุษย์อะไรเนี่ยโอ้ เราทำได้เลยทำได้ตลอดเวลา แล้วมันจะมีความสุขไหมเอา
ครับ
เราไปไหนเราเห็นเราก็ทำแล้ว ใครรู้ไหมไม่มีรู้
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
ครับ
แต่เรารู้
แล้วอย่างการที่เราสวดมนต์และมองภาพและภาพหลวงปู่ท่านเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาท่านอยากจะบอกอะไรหรือสื่อสารอะไรกับเราเนี่ย
ท่านไม่อยากบอกท่านไม่บอกอะไร ท่านให้เราจำความรู้สึกตรงนั้น
ครับ
เวลาเราไปไหนเราจะแผ่หรือจะไปแผ่ให้ใครเนี่ยเราก็จำตรงนั้นน่ะเข้าใจไหม มันก็จะมีความรู้สึก เหมือนเรานึกถึงใครเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมีความรู้สึก
ครับ
ทางโลกอะนะ เรานึกถึงหลวงพ่อมันก็ต้องมีความรู้สึกดิ ถ้าเราไม่มีเราก็กำพระรูปลักษณ์ของท่าน จิตอยู่กับพระอยู่กับเป้าหมาย คือการแผ่คือการสวด คือการพิจารณา ไปพร้อมกับคลื่นของท่าน
อืม ครับ
มันเป็นสายใย สายใยแห่งกรรม สายใยแห่งความรู้
ครับ
ถ้าเข้าใจจริงๆนะฝึกมันไม่นานหรอกนะเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย ยิ่งอยู่วิเวกได้อย่างเงี้ยนะในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย แค่จะเอาเงิน 10-20 ล้านในเรื่องเล็กหรอกครับ หลวงตาเชื่อนะ ถ้าฝึกไม่กี่ปีหรอกนะ ดีกว่าไปทำธุรกิจอีก
ครับ
ทำธุรกิจ ก็ต้องไปยืมเงินเขามาลงทุนใช่ไหมล่ะอันนี้ไม่ต้อง ทุนอยู่ตรงเนี้ยอยู่กับหลวงปู่นะ ปู่ต้องให้ทุนหนูนะเดี๋ยวหนูจะฝึกจริงๆเลย หนูจะไม่ไปไหนหนูก็อยู่หลวงพ่อนี่แหละ อ้าวฝึกให้เข้าใจหนึ่งรูปกับนามไง มองรูปปั๊บ สัมผัสนามธรรมปุ๊บ เรื่องเดียว โลก อย่าไปนาน โลกความรู้สึกทางโลกความรู้สึกโลกมาทางไหนทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงจากเล่นโทรศัพท์จากการคุยใช่ไหมห่างจากท่านไหม ห่าง <laughs> ห่างจากท่านท่านก็ห่างจากเรา
ครับ
ถ้าเราไม่ห่างจากท่าน ท่านจะห่างจากเราไหมเอา
อืม
สายใยเรากับท่าน <laughs> มันจะเป็นยังไงอ่ะ เอาหลวงตาเชื่อนะตุ หลวงตาบอกพวกหลายคน สมัยก่อนนะ ก่อนที่ท่านจะไม่ดังเลยนะ พวกเซียนพระทั้งหลายบางคนเนี่ยหลวงตาบอกนะบอก มันเก็บผ้าหลวงปู่ไว้เนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเองรวยแน่นอน แต่บางคนก็รวยนะทุก
ครับ
เมื่อก่อนมันถูกๆอ่ะ เดี๋ยวนี้ราคาเป็นแสนเป็นล้านนะทุก
โอ้
ไม่ใช่ธรรมดา ต้องรู้จักหลวงปู่ถ้ารู้จักแล้วจะหนาวนะ
ครับ อย่างคนที่เขาจับภาพหลวงปู่นะครับหลวงตาแล้วเขาก็เห็นภาพเคลื่อนไหวเห็นหลวงปู่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทีนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นทุกครั้งที่สวดแล้วจะมีภาพท่านจะเคลื่อนไหว
ต้องทำให้ชินนะตุ เวลานึกเนี่ยไม่ต้องไปดูภาพนะ
ไม่ต้องดู
ไม่ต้องดู
ครับ
เวลานึกมันก็จะมีความรู้สึกไง
อืม
เข้าใจไหม เพราะเราความรู้สึกเราสัมผัสมาแล้วไง
ครับ
เรานึกเรามีความรู้สึกอะ เหมือนตู้นึกถึงสาวนะตู้ก็มีความรู้สึกอะ
ครับ
ยิ่งนึกตอนที่ตู้มีอะไรอะไรเนี่ยมันมีอาการทั้งธาตุหมดแหละ
อ๋อ
เวลานึกอะ
รูปรสกลิ่นเสียงครบ
นั่นนะคือความรู้สึก
ครับ
เต็มๆเขาเรียกว่าความรู้สึก 100%
อืม
เหมือนตู้เห็นปั๊บมีความรู้สึกปั๊บมันไปทั้งตัวเลย
ครับ
มองภาพของพระเนี่ย ถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นมันจะเป็นยังไงเอา
อ๋อ
ลองพิจารณาให้ดีเลย
ครับ เพราะเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเราจะช่วยคนคนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยพอเรานึกถึงหลวงปู่ปุ๊บเหมือนคลื่นพลังงานในตัวเรามันเปลี่ยนไปเลย
ถูกต้องเลย
ครับ
นั่นนะความรู้สึกที่เรานำ บารมีท่านกำลังท่านผ่านรูปนามเราไปตามที่เรา
อืม ครับ
มันไม่ใช่ยากแล้วมันจะไม่ง่าย มันยากคือเราเปลี่ยนคลื่นบ่อย
อืมเปลี่ยนคลื่นบ่อย
เอาก็คลื่นทางโลกอะ ยุคนี้มันวัตถุมันเจริญนะ <laughs> มันไปทางโลกบ่อย
ครับ อืม
ทำไมท่านแม่เราทำอะไรล่ะ ท่านต้องการให้เราฝึกเนี่ยฝึก ความรู้สึกตรงเนี้ย มาเป็นประโยชน์
ครับ อันนี้เขาบอกว่าเวลาที่คุณแม่บ่นหรือคนที่บ้านบ่นนะครับหลวงตาทำยังไงไม่ให้เราหงุดหงิดรำคาญใจนะครับ
โอ้ มันยากอะโธ่ เราอยู่ ในสภาพตรงนั้น
ครับ
เราพิจารณาตัวเองนะเราฝึกมากี่ปี นั่นเรียกว่ากำลังยังไม่พอกำลัง ไม่มีเลยด้วยได้เพราะยังมีความรู้สึก หงุดหงิด ปัญหาว่าเราหงุดหงิดนานไหม ตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าเราหงุดหงิดนาน แสดงว่า ชินนาน
อืม
ถ้าเราสวดมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ตัวหงุดหงิดนั่นน่ะ มันจะลดลง ลดลงหมายถึงว่ามันจะสั้นลง
ครับ
มันไม่หงุดหงิด นานเข้าใจไหม
อ๋อ
มันจะสั้นลงสั้นลงไม่ใช่มันหายทีเดียว
<chuckles>
ไอ้แผลใจเนี่ย มันต้องกินยา กินยาเข้าไป กินกรรมฐานเข้าไป แล้วมันก็จะค่อยๆค่อยๆลดลงอะ
ครับ เหมือนหลวงตาเคยบอกว่าอย่างคนที่เขาบ่นที่เขานู่นนี่นั่นคือเราไม่สามารถไปห้ามเขาได้
ไม่ห้ามใครไม่ได้จะห้ามเราตัวเองเราได้
ห้าม ครับ
เราห้ามไม่ให้จิตเราเนี่ยอยู่ในคลื่นของไม่ดีไง
ครับ
บันทึกในสิ่งที่ไม่ดีเพราะมันทำร้ายธาตุเรา
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ อ่า อย่างเวลาที่หลับตาสวดมนต์นะครับเขาบอกว่าเขามักจะสัมผัสได้เช่นว่าขนลุกบ้างมีอาการนู่นนี่บ้างแต่ทำไมพอลืมตาสวดมนต์แล้วก็อาการเหล่านั้นกลับไม่มีเลยนะครับหลวงตา
มีอนาคตมี
อ๋อ
เพราะตาเห็นรูปเนี่ยจิตจะสัมผัสนามธรรมยิ่งกว่าหลับตาอีก
อ๋อแต่คือลืมตาเนี่ยต้องลืมตามองภาพพระ
ถูก
ครับ
เอาภาพเป็นหลักก่อน จากหลวงปู่ จากรูปของพระ แล้วก็มาจากมันไปมนุษย์ไปสัตว์ไปวิญญาณวิญญาณก่อนแล้วมนุษย์ วิญญาณเนี่ยมันเวลาเรา จะสัมผัส มันจะมีความรู้สึก ว่าเขาขอนี่มีความรู้สึกไม่เห็นก็มีความรู้สึก
ครับ โอ้
เอาจริง ขนลุกมั่ง
ครับ
ความรู้สึกมาจากไหนขนลุก
อืม
มันจะขึ้นของโลกวิญญาณคลื่นของบุญนะ
เพราะอย่างเวลาที่เราไปบางสถานที่มันมีความรู้สึกว่า มันต้องสวดให้เขาต้องแผ่ให้เขาเลย
ถูก นั่นนะคือความรู้สึกละ
และสวดน้อยก็ไม่ได้บางที่ต้องสวดเยอะกว่านี้
นั่นนะคือความรู้สึก
อื
ในศาสตร์ที่หลวงพ่อท่านสอนเนี่ย
ม ครับ
คือเป็นประโยชน์กับตัวเอง เป็นประโยชน์กับตัวเองก็ต้องบันทึกตัวเองบ่อยๆ ก็อยู่กับคลื่นของบุญบ่อยๆมันก็เป็นประโยชน์กับธาตุขันธ์เราอยู่แล้วเนี่ย ดินน้ำไฟลมที่เรา ควบคุมอยู่เนี่ย มันก็แก่ช้าโลกน้อยอายุยืนอยู่แล้ว
ครับ
ธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม เพราะอย่างเอาจริงๆความเชื่อความศรัทธามันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับหลวงตา
เราเรียนป.ตรีมันก็ต้อง4 ปีนะทุกฐานนะ เราฝึกกรรมฐานเนี่ยมันก็ต้องประมาณนั้นแหละปีขึ้นไปอ่ะ
อืม ครับ หลวงตาถึงบอกให้เราทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำ
ใช่ คนโบราณจะบวชทีต้อง 4-5 ปีนึงก็จะบวชก็จะบวชให้
ครับ
บวชแล้วต้องอยู่กับอุปัชฌาย์อีก4 ปีนึงก็จะเป็น เลยนวะเกะกะไปนู่นนะเขาจึงจะปล่อยเดี๋ยวนี้ บวชปั๊บหายปุ๊บเลย หายไปวัดอื่นก็ได้
ครับ แล้วเขาบอกว่าที่หลวงตาบอกว่าถ้าสวดไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะคิดออกเองแต่บางคนเนี่ยสวดมาก็นานแล้วแต่ก็ยังคิดไม่ออกเขาเลยถามว่าไอ้คำว่าคิดออกของหลวงตาเนี่ยคือคิดอะไร
คิดในเรื่องราวในตัวเองนั่นแหละ
เรื่องราว
เรื่องที่มีปัญหากับตัวเองนั่นแหละ
ครับ
ไม่ต้องคิดถึงเรื่องคนอื่นหรอก
อืม
ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นสนใจชีวิตนี่แหละ เนี่ยความเป็นอยู่เนี่ยเราทุกวันเนี่ย
ครับ
มันมายังไงเป็นยังไงอ่ะมันมาจากกรรมล้วนๆจะแก้ไขยังไงเนี่ย
อืม
มันคิดไม่ออกก็เป็นไปไม่ได้หรอกออกแน่นอนน่ะ
ไม่ได้คิดออกเรื่องอะไรออกในเรื่องของตัวเองชีวิตปัญหา
อย่างน้อยๆก็ ทิ้งมาบวชนะ
ครับ
คิดออกสุดๆแล้วทิ้งบวชเนี่ย <laughs> เอ้า ทิ้งมาเลย
อืม